ขอเจริญพร ขออนุโมทนาลูกพระธรรม วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียทุกท่าน คณะสงฆ์ และก็ญาติโยม ตลอดจนท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานบุญวิสาขบูชาออนไลน์ เป็นครั้งแรกในวันนี้เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็นับว่าเป็นความปลื้มปิติประทับใจอย่างยิ่ง ที่แม้ว่าในช่วงนี้เรายังไม่สามารถที่จะเปิดวัดได้ทำพิธีตามปกติก็ตาม แต่เราก็ได้บุญพิเศษมากกว่าเดิม ยิ่งกว่าเดิม สว่างไสวทั่วโลกเลยทีเดียว เพราะว่าเราได้ใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกคนเนาะ วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน แม้จะเป็นการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานคนละสถานที่ แต่ในส่วนละเอียดในการปฏิบัติธรรมนั้น การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั้นเกิดขึ้นที่เดียวกันทั้งสิ้น นั่นก็คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เหนือสะดือกึ่งกลางตัวขึ้นมา 2 นิ้วมือวางตามแนวราบ พวกเราทุกคนมีบุญมากที่ได้มารู้จักพระพุทธศาสนา และรู้จักแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาว่ามีจุดกำเนิดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 พระพุทธองค์นั้นท่านใช้เวลา 20 อสงไขยกับแสนมหากัปในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ตั้งแต่พระชาติแรกที่อยู่ในกลางมหาสมุทรใหญ่ แบกมารดาอยู่บนหลังแล้วก็ว่ายน้ำอยู่ในความยากลำบากเพื่อเอาชีวิตรอด ในเวลานั้นท่านได้เกิดความตั้งใจที่จะพาตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ จึงตั้งใจที่จะสร้างบุญสร้างบารมี แล้วก็ใช้เวลาอย่างยาวนานมาก เพื่อสั่งสมบุญสร้างบารมี สะสมความบริสุทธิ์กายวาจาใจจนกระทั่งท่านมีบุญบารมีเต็มเปี่ยม จึงได้รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ย้ำอีกทีหนึ่งนะ การที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบุญบารมี 20 อสงไขยกับแสนมหากัปนั้น เพื่อสั่งสมความบริสุทธิ์ เพื่อสั่งสมบุญบารมีให้เต็มเปี่ยม จนกระทั่งได้รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่ 7 แล้วท่านก็ดำดิ่ง ปล่อยใจของท่านให้หยุดให้นิ่ง เข้าถึงสภาวะธรรมภายใน เข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสว บรรลุพระ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีตามพระองค์ไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นวันวิสาขะเวียนมาบรรจบครบรอบอีกวันหนึ่ง พระอาจารย์ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน พวกเรานั้นมีบุญมาก คำนี้เราได้ยินบ่อย ที่มีบุญมากก็เพราะว่าเรารู้จักศูนย์กลางกายแล้ว และเราก็พบพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว เราก็พบกับพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้ว ทำหน้าที่ประกาศพระศาสนาอยู่ เพราะฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ในวันวิสาขบูชานี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เจริญพุทธานุสติ ให้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ให้นึกถึงองค์พระ ให้เราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา เราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ทำความรู้สึกแบบนี้ วิธีการก็ไม่ยากนะฮะ เราก็ตั้งใจปฏิบัติของเราไป ทำอย่างสบายๆนะ แยกกายแยกใจ กายก็ให้พักสบาย ใจก็ให้หยุดให้นิ่ง แล้วก็ทำใจหลวมๆ ทำความรู้สึกของเราให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระ เราจะได้ปฏิบัติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่สว่างที่สุด วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ในปีนี้ วันนี้เราได้ร่วมบุญ จนเสร็จสิ้นพิธีของที่ทางวัดพระธรรมกายปทุมธานีแล้ว ในวันนี้เวลา 6:45 น. Pacific Daylight Saving Time ของแคลิฟอร์เนียเนี่ย เราก็จะได้บุญอีกงบใหญ่งบหนึ่ง ที่เราจะได้นิมนต์คณะสงฆ์ Southern California นานาชาติ ให้ได้มาร่วมกันปฏิบัติบูชา ได้มาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อกำจัดภัยพิบัติโรคร้ายจากโควิด-19 ให้มาลายหายสูญไป นะฮะ และเราจะได้ถวายอามิสบูชา คือถวายประทีปแสงสว่าง ถวายดอกไม้มหามงคล ตลอดจนปัจจัยไทยธรรมต่างๆ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราพระอรหันตเจ้าทั้งหลายในอายตนะนิพพาน พร้อมทั้งพวกเราทุกคนซึ่งเป็นชาวพุทธ เราก็จะได้ตั้งใจทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้สอนสั่งไว้ดีแล้ว ซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก เราไม่ต้องไปลองผิด ไม่ต้องไปลองถูก แต่เราลองทำสิ่งที่แท้จริง ที่จริงแท้ ซึ่งจะเป็นบุญติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติ เราจะทุ่มชีวิตของเรา อุทิศชีวิตของเราเพื่อการสั่งสมบุญสร้างบารมี เราจะละชั่ว เราจะกลั่นใจของเราให้ใสๆ เราจะเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย เราจะเอาชนะโควิด-19 นี้ เราจะเอาชนะภัยพิบัติซึ่งมารได้ รบกวน ได้มาทำร้ายมาทำลายมนุษย์โลกในปัจจุบันนี้ เราจะเอาชนะ สิ่งเหล่านี้ด้วยการนึกถึงพระผู้ปราบมารด้วย เราจะทำการบ้านของคุณครูไม่ใหญ่ แล้วเราก็จะตั้งใจสวดธรรมจักรเพื่อให้ไปถึงเป้า 3,480 จบด้วย เพราะฉะนั้นนะวันนี้ เราจะเริ่มสวดธรรมจักรโดยพร้อมเพียงกันกับคณะสงฆ์ในค่ำคืนอันสว่างณวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียในการเข้าซูมไม่ต้องมาวัดนะ <laughs> ไม่ต้องมาวัดมาทางซูม มากันให้ทั่วไปหมดแล้วก็เชิญญาติมิตรสนิท ลูกเต้าลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อทิศหกของเรา และก็ให้เขาไปชวนทิศหกของเขาให้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่สร้างบารมีในวันนี้ก็ขออานิสงส์แห่งบุญนี้จงคุ้มครองปกป้องรักษา ขอให้ท่านทั้งหลาย สามารถรักษาใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้เข้าถึงธรรมะที่สว่างไสว ให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีเข้าถึงธรรมะที่สว่างไสวแทงตลอดในวิชาธรรมกาย จะเกิดไปภพใดชาติใดให้ได้กายลักษณะมหาบุรุษ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ให้ตามติดตามมหาปูชนียาจารย์ตราบถึงที่สุดแห่งธรรม มีที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตของพระบรมโพธิสัตว์ ให้เป็นยอดนักสร้างบารมีเป็นมหาเศรษฐีใจบุญสมปรารถนาทุกสิ่งในการสร้างบารมีที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ดีแล้วด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายทุกพระองค์จงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพรขอได้บุญมากๆนะ